รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่อยู่ในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้ง ก่อนจะไปชมคลิปเต็มๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้เซลมินด้วยนะคะ เจอกับน้องมินที่ไหนต้องเจอกับรถหล่อๆเฟี้ยวๆที่นั่นและรถคันนี้นะคะ ก็เป็นรถที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งและที่โชว์รูมมิตซูพระนครสาขาสายไหมของเราก็มียอดขายเจ้ารถรุ่นนี้เป็นอันดับหนึ่งเช่นกันนะคะ ซึ่งนั่นก็คือเจ้ารถ Mitsubishi Xpander 2022 ของเรานั่นเอง วันนี้นะคะน้องมิ้นจะพาไปชมนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเจ้าคันนี้เป็นคันแรกที่วิ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมตากล้อง ตากล้องไม่รู้นะคะ เพราะว่าเจ้ารถคันนี้มีการแต่งที่เขาเรียกว่า advance ขึ้นไปอีกหนึ่ง step เราไปดูกันดีกว่าว่าคันนี้เขาแต่งแบบ advance ยังไง แล้วทำไมถึงเป็นคันแรกที่วิ่งในประเทศไทย เราไปดูเจ้าคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะ น้องมิ้นขออนุญาตภูมิใจนำเสนอเจ้า New Xpander GT 2022 ของเรานั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวสำหรับสีขาวมุกวิ้งวับแบบนี้อยู่ที่ 905,000 บาท ลดราคาไม่ถึงล้านแต่บอกเลยว่าความหรูหราหรือการแต่งตัวคือสามารถแต่งดีไซน์ให้ได้ในระดับล้านเลยแหละ ซึ่งเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งที่นั่งสบายมากๆ เบาะแถว 2 แถว 3 ผู้นั่งจะนั่งสบายมากๆสำหรับรถ 7 ที่นั่งบางที่นะคะ เบาะแถว 3 เนี่ยนั่งไม่ได้จริงชันเข่าหัวติดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่รถคันนี้นั่งได้ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่เชื่อโทรหามิ้นแล้วมานั่งเลย มาทดลองขับได้บอกเลยว่านั่งสบายนั่งได้กว้างจริง ๆนะคะสำหรับเจ้าเครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 เบนซิน 105 แรงม้า แต่จะบอกว่าเจ้า New Xpander เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนระบบพวงมาลัยนะคะ ให้เป็นแบบไฟฟ้า เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้หญิงขับง่ายมากๆนะคะ ระบบเบรกนะคะที่เป็นแบบระบบออโต้โฮนะคะ คือไม่มีแบบเบรกแบบนี้แล้วนะ เป็นระบบเบรกแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว เราได้ทำการดัดแปลงมาไว้ในเจ้ารถ New Xpander เรียบร้อยทำให้เรามียอดขายเป็นอันดับหนึ่งอยู่เช่นเดิมนะคะ มาวันนี้น้องมิ้นขออนุญาตมารีวิวเจ้ารถคันนี้เลย และที่น้องมิ้นบอกว่าคันนี้เป็นคันแรกที่วิ่งในประเทศไทย เพราะอะไร เพราะว่าคันนี้มีการแต่งหรือการดีไซน์ที่แตกต่างจากรถคันอื่นที่น้องมิ้นเคยรีวิวมา อะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มต้นกันก่อนเลยค่ะ เริ่มด้านบนตรงนี้นะคะ อันนี้คือรถของพี่โอเล่ขออนุญาตใช้เป็นนามแฝงจริงๆแล้วคือชื่อเล่นลูกค้า คันนี้นะคะลูกค้าเลือกโลโก้ Xpander นะคะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ เพื่อให้มองเห็นเด่นมาแต่ไกล ซึ่งเจ้าโลโก้นี้มิ้นจะมีให้เลือกหลายแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็น X แดงแล้วตามด้วย Panda ที่เป็นสีดำเงาก็ทำได้ หรือจะเป็น X ดำเงาแบบนี้แล้วถัดมาเป็น Panda แดงก็ทำได้นะคะ และสำหรับเจ้ารถคันนี้นะคะ พี่โอเล่ได้มีการดัดแปลงนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ซึ่งเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้ายอดฮิตอย่างเจ้ากระจังหน้าอัลพาร์ดแบบนี้เลย บอกแล้วว่ารถราคา 900,000 แต่เราสามารถดีไซน์ได้ให้เป็นถึงระดับล้านได้จริง ๆนะคะ และพอดีไซน์ออกมาดูสิ สวยงามมากเลยนะดูหรูหรานะ ขับไปก็คือเป็นที่ต้องตาโดนใจแน่นอนนะคะ โลโก้แดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจังหน้าอัลพาร์ดนะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์คือเขาจะเป็นเหมือนเป็นเส้นตารางตัดนะคะ มีสีโครเมียมสลับกับสีดำเงานะทำให้ดูรถหรูหราขึ้นนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็เป็นไฟทับทิม ซึ่งถ้าลูกค้าบางท่านไม่ชอบไฟสีส้มตรงนี้แจ้งมินได้นะคะ มินดูแลให้เราสามารถแกะออกได้ แต่ในมุมมองของมินมินว่าก็สวยดีนะ แล้วทำให้ขับขี่ปลอดภัยด้วยในเวลากลางคืนนะคะ ถัดมาเลยค่ะสำหรับด้านล่างตรงนี้นะคะ เรามีการอัปเกรดไฟนะคะ ตัวไฟหรี่เนี่ยเป็นไฟ LED ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตรงไฟหน้าเนี่ยเดิมๆเนี่ยจากโรงงานเขาจะเป็นไฟฮาโลเจนหรือไฟส้ม ซึ่งตามโปรโมชั่นที่น้องมิ้นดูแลน้องมิ้นมีการอัปเกรดให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้ไฟสีขาวสว่างนวลแบบนี้ทำให้มองเห็นชัดในเวลากลางคืนแน่นอนนะคะ และตัวนี้นะคะน้องมิ้นใส่ระบบปลดล็อก ซึ่งจะทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานง่ายเวลาปลดล็อกปุ๊บจะมีเสียงตึ๊ดหูกระจกเปิดขึ้นแบบนี้ไฟส่องสว่าง เหมาะมากๆเลยเวลาเราไปจอดในห้าง เราจำได้ว่าเราจอดตรงนี้ แต่เราไม่รู้ว่ารถคันไหนเป็นของเรา เพราะบางทีมีรถคันอื่นๆ มาจอดขวางอยู่ เราใช้ระบบนี้ในการปลดล็อกก็ช่วยทำให้หารถได้ง่ายขึ้นนะคะ และที่สำคัญคือตัวนี้นะคะพี่โอเล่นะมีการตกแต่งนะคะ คือ request มาเองเลย อันนี้สังเกตไหมคะว่าตัวโคมไฟเนี่ยเป็นสีออกฟ้าอ่อนๆ สวยๆเลย ทั้งซ้ายและขวา ซึ่งตัวนี้นะคะลูกค้ามีการอัปเกรดเพิ่มในเรื่องของการติดตั้งนะคะ ติดฟิล์มให้กับเจ้าตัวโคมไฟที่เป็นโคมไฟตัว T-shape ข้อดีคือช่วยกันกระหินกระเด็นใส่นะ เวลาหินกระเด็นใส่ก็จะไม่โดนโคมไฟแท้ของเรา ก็เป็นการถนอมและก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนี่เวลาปลดล็อกมาปุ๊บสีไฟก็จะออกสว่างสว่างนวลๆแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับเจ้าชุดแต่ง Nexter ตรงนี้นะคะ เราจะมีไฟที่เป็นไฟ Daylight ติดมาให้ด้านล่างนะคะ ก็ช่วยส่องสว่างให้กับผู้ขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงไฮไลท์ตรงนี้นะ เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลยเหมาะมากๆเลยกับรถป้ายแดง ใครที่ชอบความมีแดงนิดหน่อยนะ จะได้มีเอกลักษณ์ว่ารถเป็นสีขาวเราใส่สีแดงแบบนี้ได้ หรือถ้าลูกค้าไม่ชอบสีแดงนะคะ Nexter จัดให้ค่ะ สามารถเปลี่ยนไฮไลท์ตรงนี้ให้เป็นสีบรอนซ์เงินได้ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นมี diffuser ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะทำให้ดูไม่น่าเบื่อเนาะดูมีลูกเล่นมากๆเลยสำหรับชุดแต่งชุดนี้ก็ยังเป็นชุดแต่งที่ขายดีในช่องของน้องมิ้นนั่นเอง และสำหรับด้านข้างของคันนี้ค่ะเริ่มต้นจากด้านบนเลยคันนี้พี่โอเล่บอกว่าขอแบบแนวเท่ๆหน่อยเหมาะกับเจ้าตัวมากๆเลย เพราะคันนี้นะคะ ลูกค้ามีการทำการ Wrap นะคะ wrap หลังคาให้เป็นเคปล่านี่ ซึ่งเหมือนที่มิ้นบอกเลยว่าแทบจะเป็นคันแรกในประเทศไทย เพราะปกติเนี่ยมิ้นจะทำแต่หลังคาดำแต่วันนี้ลูกค้า request มา เราก็จัดให้ค่ะ เราได้งาน wrap เคปล่าอย่างดีนะคะ มาติดตั้งให้กับลูกค้าบอกเลยว่าทำให้รถเนี่ยดูสวยขึ้นอีกหนึ่งระดับนะ เวลามองไกลๆก็จะมองเป็นสีดำแต่พอเข้ามาใกล้ๆจะเห็นเลยว่าเป็นงานเคปล่าซึ่งเหมาะมากๆเลยสำหรับสายซิ่งสายสปอร์ตนะ ใครที่ชอบความเป็นเคปล่านะ วันนี้เราจัดให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ลูกค้า wrap ตั้งแต่เสานะคะ ยันหลังคาตรงนี้เลย บอกเลยว่าเคปล่าครึ่งคันจริง ๆ ค่ะ และหูกระจกตรงนี้นะคะ ลูกค้าขอเป็นเคปล่าด้วย ซึ่งเราก็จัดให้เรียบร้อยค่ะ บอกเลยว่าคันนี้คือคันแรกในประเทศไทยที่วิ่งโดยการใช้รถขาวแล้วครึ่งคันเป็นเคปล่าแบบนี้ มิ้นมองว่ายังไงก็สวยนะ แล้วก็ถัดมาเลยค่ะสำหรับคิ้วกันศาสตร์นะคะ เราใช้งานเป็นงานเกรดส่งออกนอกอย่างดีนะคะ เข้ารูปสวยแข็งแรงนะคะ แล้วตัวงานคือหนาใหญ่ไม่ไปโบกสะบัดพัดปลิวไปไหนแน่นอนนะคะ บอกเลยใครได้ติดชุดนี้เข้าไปนะ จะดูหรูหราและพรีเมียมมากๆ ถัดมาค่ะสำหรับเจ้าตัวฟิล์มนะคะ พลาดไม่ได้เลยที่เราจะต้องติดฟิล์มที่มีคุณภาพนะคะ นั่นก็คือฟิล์มเซรามิกนะคะ ที่ชื่อว่า American Auto Film นั่นเองนะคะ ซึ่งเรามีการรับประกันให้ลูกค้าถึง 8 ปี ถ้าฟิล์มหลุดลอกนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งเคลมได้ทันทีนะคะ และข้อดีคือเวลาลูกค้ามองด้านนอกอ่ะจะรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวนะ เพราะมันจะมองเข้าไปข้างในไม่เห็นนะคะ มองไม่ทะลุเลยทำให้ได้ความเป็นส่วนตัวและกันแสงได้ดีอีกด้วย และถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะเป็นเจ้าของรถได้เข้ามาอยู่ด้านในเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยถึงความสว่างนะคันนี้นะคะพี่โอเล่ติดหน้า 60 แล้วก็รอบคัน 80 นะคะ บอกเลยว่ามองเห็นชัด เพราะฉะนั้นแล้วตอนขับขี่กลางคืนลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะไปบดบังทัศนวิสัย เพราะเจ้าฟิล์มตัวนี้คือดูแลดีแล้วก็มีคุณภาพแน่นอนนะคะ ถัดมาเลยค่ะสำหรับเบ้ามือนะคะ อันนี้น้องมิ้นมีให้เลือกหลายแบบหลายลายมาก ไม่เชื่อลองถามลูกค้าได้ คันนี้นะคะพี่โอเล่เลือกเป็นเคปล่าให้เข้ากันกับหลังคาแบบนี้เลย และเป็นเคปล่าแบบเต็มนะคะ มีโลโก้สวยๆเขียนว่า Xpander ติดตั้งไว้ให้นะคะ ถัดลงมาด้านล่างค่ะ ชุดแต่งของ Nexter Xpander GT นะคะ จะมีด้านหน้าซ้ายขวาและด้านหลัง ซึ่งซ้ายขวาเนี่ยเราก็จะมีคลิปแดงแบบนี้นะคะ พอเลือกค้าเลือกด้านหน้าเนี่ยเป็นไฮไลท์แดงเขาก็จะมาคู่กันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะตัดด้วยสีดำเงานะคะ เขียนโลโก้ Nexter แบบนี้แล้วด้านบนครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสีขาวมุกที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ บอกเลยว่าให้ในเรื่องของความหรูหราความสปอร์ตได้แน่นอนนะคะ และคันนี้ลูกค้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแม็กนะคะ ซึ่งแม็กใหม่จาก New Xpander เนี่ยก็ทำให้ดูหรูหราอยู่แล้วเป็นใบพัดสี two-tone นะ ขนาด 17 นิ้วเลย ลุยน้ำท่วมได้สบายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าซื้อรถแล้วลูกค้ายังไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมด้วยคุ้มค่ะคุ้ม และสำหรับท้ายสวยๆ ของเจ้า New Xpander GT 2022 คันนี้นะคะ ลูกค้ามีการอัปเกรดนะคะ โดยการเปิดประตูท้ายไฟฟ้านะคะ เพียงแค่คุณกดปลดล็อก double click 3 ครั้งนะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าจะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้ และท้ายไฟฟ้าของน้องมิ้นนะ น้องมิ้นไม่เคยแนะนำให้ลูกค้าติดเพราะมันมีผลกับแบตเตอรี่ แต่ลูกค้าชอบเราก็เลยไปจัดหางานที่ทำให้ระบบท้ายไฟฟ้าเนี่ยเสถียรมากยิ่งขึ้นนะคะ คือให้ลูกค้าได้ของดีไปใช้งานนะคะ อันนี้เรามีการเปลี่ยนโช้คให้ใหม่นะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นแล้วทำให้ไม่มีผลในการใช้งานนะคะ ได้ในเรื่องของความสะดวกสบายแน่นอนนะคะ ซึ่งเราสามารถเปิดได้ 3 วิธีค่ะ คือ 1. เปิดกับกุญแจของเรานะคะ นี่กุญแจก็สวยๆแบบนี้เลย อันนี้น้องมิ้นดูแลให้นะคะ 2 ค่ะ เปิดโดยการกดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดและ 3 ค่ะ คือเปิดจากอยู่ในรถนะคะ สามารถกดปุ่มที่เป็นปุ่มเปิดท้ายไฟฟ้าได้ วันนี้น้องมิ้นจะมาเปิดโดยการใช้กุญแจดูนะคะ โดยการกดปลดล็อก 3 ครั้งค่ะ จะได้การเปิดท้ายไฟฟ้าสวยๆแบบนี้เลย นี่เลย สังเกตไหมคะว่าท้ายไฟฟ้าตัวนี้นะ ตัวโช้คเนี่ย ถ้าเกิดลูกค้าลองไปรีคลิปดูนะคะ ที่เป็นรถเดิมๆเนี่ย โช้คตัวเดิมเนี่ยจะเล็กมาก เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ท้ายไฟฟ้านะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ให้ลูกค้าเนี่ยมีการอัปเกรดนะคะ โดยการเปลี่ยนโช้คตัวนี้ให้รองรับกับประตูท้ายไฟฟ้าทำให้เราเปิดได้ smooth หรือเสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และเราก็สามารถกดปิดนี่ผ่าน ตัวประตูท้ายได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย น้องมิ้นจะพามาชมชุดแต่งคันนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยของ Nexter นะคะ ก็ทำออกมาเป็นแนวสปอร์ตนะคะ และคันนี้พี่โอเล่เลือกเป็นท่อกลมคู่นะคะ ซ้ายขวา ซึ่ง Nexter สามารถเลือกไม่ว่าจะเป็นท่อกลมคู่หรือท่อเหลี่ยมคู่ก็ทำได้นะคะ และก็มีการติดตั้งนะคะ เซ็นเซอร์ถอยจอดให้นะคะ ซึ่งจะทำให้เพิ่มระบบความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ มาพร้อมกับกล้องถอยนะคะ ซึ่งกล้องถอยเป็นกล้องถอยแท้มาจากโรงงานทำให้มองเห็นชัด และคันนี้ภายในบอกเลยว่า VIP สุดๆ เดี๋ยวน้องมิ้นพาไปดูด้านในกันค่ะ และสำหรับภายในของเจ้า New Xpander คันนี้นะคะ น้องมิ้นก็มีการอัปเกรดตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ นี่สครับเพจกันรอยนะคะ ตัวนี้เป็น 2 ชั้นนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะเลือกตรงกลางนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้ มาพร้อมกับพรม VIP นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ เลือกสีเส้นด้ายได้ ซึ่งข้อดีน้องมิ้นเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าลูกค้ามีการเปลี่ยนพรมเนี่ย ข้อดีคือเราจะทำให้ในการทำความสะอาดเนี่ยง่ายขึ้น และในห้องโดยสารก็จะดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ งานเกรดพรมเนี่ยเป็นเกรดอย่างดีเลยนะ เข้ารูปนะคะ ลองดูได้ข้างในแบบนี้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะน้องมิ้นก็อยู่ภายในห้องโดยสารนะคะของรถลูกค้าเรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะน้องมิ้นมีการเปลี่ยนจอนะคะให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งจอตัวนี้นะคะเป็นจอ Android นะคะ หน้าจอขนาด 10 นิ้ว แต่ไม่ได้ไปบดบังทัศนวิสัยในการขับรถของลูกค้านะคะ และตัวจอตัวนี้นะคะสามารถทัชสกรีนได้ และที่สำคัญคือเราสามารถฟังเพลงหรือดูหนังนะคะ ผ่านตัวจอตัวนี้ได้เลย ซึ่งจอเดิมไม่สามารถทำได้นะคะ และที่สำคัญคือด้านล่างตรงนี้นะคะ น้องมิ้นมีการอัปเกรดนะคะ ก็คือในเรื่องของ Quick Charge นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยมีสีไฟสวยๆ แบบนี้ติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ และด้านหลังตรงนี้นะคะ เรามีการติดตั้งจอขนาด 14 นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นระบบ Smooth and Slide นะคะ เพียงแค่คุณกดตึ๊ดนะคะ ตัวหน้าจอก็จะเปิดออกมานะคะแบบนี้เลยนะคะ เป็นหน้าจอที่มีขนาดใหญ่มาก เพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่นั่งแถว 2 และแถว 3 เนี่ย ก็จะเพลิดเพลินไปตลอดการเดินทางเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้ของพี่โอเล่ที่เป็น Xpander นะคะ หลังคาเคฟล่าหูกระจกเคฟล่าบอกแล้วว่าเป็นคันแรกในประเทศไทยจริง ๆนะคะ โดนใจลูกค้ากันบ้างไหมคะ น้องมินก็เชื่อว่าลูกค้าเนี่ยชอบรถแนวนี้แน่นอนนะคะ แล้วกำลังหาที่ที่จะซื้อรถอยู่ เอ๊ะอยากได้แบบจบๆครบที่เดียวเนี่ยไปที่ไหน อย่าไปนึกถึงที่อื่นเลยค่ะ นึกถึงช่องของน้องมิ้นดีกว่ามิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้ง และวันนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าชอบรถ Xpander 7 ที่นั่งแบบนี้ เพจของน้องมิ้นจัดโปรเริ่มต้นออกรถเพียง 39,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าลูกค้าอยากรู้รายละเอียด หรือว่าลูกค้าอยากเข้ามาดูตัวรถที่เป็นรถโชว์ รถแต่งบอกเลยว่ามาที่มิ้นเลยค่ะ มิตซูพระนครสาขาสายไหม คือจบครบที่เดียวจริง ๆ เพราะว่าเราเนี่ยปล่อยเจ้ารถคันนี้แทบทุกวัน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมีรถที่เป็นรถเดิมๆ แล้วก็รถแต่งให้คุณลูกค้าได้ดู ลูกค้าบางท่านเนี่ยไปซื้อมาแล้ว หรือไปจองมาแต่ยังไม่เคยเห็นรถตัวจริงเลย ไม่เคยเห็นการรีวิว หรือไม่เคยเห็นรถที่แบบแต่งกระจังหน้าเป็นยังไง ใส่ชุดแต่งเป็นยังไง คือได้นั่งอยู่แต่บนโชว์รูมอ่ะบอกเลยว่ามาที่เนี่ยคือจบครบจริงๆ เพราะคุณลูกค้าจะได้เดินเหมือนกับเดินซื้อเสื้อผ้าเลยนะ ได้ดีไซน์ว่าเอาอันนู้นมาใส่อันนี้แต่งอันนั้น และถ้ากรณีที่ลูกค้าเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด น้องมิ้นมีเคสนะที่ลูกค้าเนี่ยเป็นแฟนคลับในช่อง Facebook นะคะ ลูกค้าสามารถจองออนไลน์เข้ามาได้ แล้วน้องมิ้นก็จะวิดีโอคอลเนี่ยให้เลือกชุดแต่งเลือกการแต่งกาย แล้วก็รวมทั้งลูกค้าสามารถที่จะมารับรถหรือมาถ่ายรูปรถสวยๆ ที่โชว์รูมน้องมิ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย ออกรถที่นี่สามารถเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ วันนี้นะคะน้องมิ้นก็ขอจบไปพร้อมกับรถสวยๆคันนี้ แล้วเดี๋ยวคันหน้าน้องมิ้นจะพามาชมรถหล่อๆคันไหน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เซลมินด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Bring me that smile in the morning. Bring me that happy, happy morning. Sunlight through my window, let it all in. In the morning, yeah, yeah.
Bring me that smile in the morning. Bring me, bring me, bring me that happy, happy yawning. Sun into my window, let it all in. In the morning, yeah.